สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว SK75 นะครับวัน คันนี้เข้าใหม่นะครับ เข้าใหม่นะครับ อีกคันหนึ่งขายไปแล้วนะครับคันนั้นส่งออกลาวไปแล้วนะครับ คันนี้มาใหม่นะครับ ใครหาอยู่นะครับ ใครหาไว้ใช้งานมาลองดูได้นะครับคันนี้นะครับ SK75 นะครับ ตอนนี้รถเพิ่งมานะครับเพิ่งมาเราก็ตอนนี้ก็เก็บงานก็คือทำสีแล้วนะครับ เก็บงานคือทำสีแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอ เดี๋ยวจะเช็คระบบให้อีกทีนะครับ เช็คระบบให้นะครับ ตอนนี้นะครับ ใครสนใจก็มาลองดูได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ นี่ครับประมาณนี้เลย นะครับ ระบบไฟก็ใส่ใหม่หมดแล้วนะครับคันนี้เอกสารอินวอยนะครับ เอกสารอินวอยนะครับ เฟรมสวยๆเลยนะครับ ใครหา SK75 ไว้ใช้งานก็มาลองดูได้นะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเฟรมนะครับ เฟรมสวยๆเลยนะ เฟรมยังหนาตึบนะครับ สวยไม่มีก่อนเลยนะครับ เนื้อตัวก็เก็บสีให้ทั้งคันนะครับ ใครหาไว้ไปคีบไม้นะครับ หรือว่าไว้ไปใช้งานหน้าแล้งนี้นะครับ มีรถดำเป็นของตัวเองนะครับ เนี่ย ก็มาดูได้นะครับคันนี้ราคาเปิดไว้อยู่ 650,000 บาทนะครับ 650,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ 400,000นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 400,000 บาทนะครับ คันนี้ก็ใคร หาไปใช้งานหรือว่าใครไม่อยากใช้คนค้ำนะครับ ดาวครึ่งหนึ่งไปเลยนะครับคันนี้ 320,000 บาทนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำเลย เหลืออยู่ 300,000 กว่าบาทก็ ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาทนะครับ ผ่อน 10,000 บาทนะครับคันนี้นะครับ ถ้าเรามีเงินอยู่300,000เราก็ผ่อนอยู่ประมาณ ดาวไปนะครับแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ10,000 บาทนะครับนี่ครับค่าจัดค่าโอนค่าส่งเดี๋ยวเราออกให้ทั้งหมดนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ เช็คระบบให้ นะครับ เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับ บุงมามสวยไม่มีร้าวแตกเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าไม่ใหญ่เท่าคันที่แล้วนะครับคันที่ว่า นะครับ ปุงกีไม่ใหญ่เท่าคันที่ว่าไปลาวนะครับแต่ว่าคันนี้ก็ โอ้ แต่ว่าไซต์งานก่อสร้างก็เหมาะนะครับแบบนี้ดีถือว่าดี ไซต์งานก่อสร้าง ระบบเยี่ยม <laughs> เหมือนเดิม
ไอ้แยกหมดต้องเปลี่ยน
ใบแท็กเดี๋ยว เปลี่ยนน็อตให้เนาะ
ไม่หมด
ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนน็อตใหม่ให้นะครับใบแท็กใช่ เดี๋ยวใบแท็กเดี๋ยวเปลี่ยนน็อตใหม่ตัวนี้ขาดเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ นี่ sprocket ยังเต็มๆหนาๆนะครับ นี่ครับ โซ่ยังพอได้นะครับนี่เฟรม นีเลียม ล้อนำนี่ครับ โอเคสวย ฝั่งนี้ โซ่ถึงว่ายังได้นะครับโซ่ แต่ control นะครับไม่มีเยิ้มเลยนะ ปั๊มไม่แห้งอยู่ พาดูภายในนะครับภายใน นี่ แอร์เย็นฉ่ำนะครับล้างแอร์เรียบร้อยนะครับระบบนี่ครับ6,500 ชั่วโมงนะครับนี่คันนี้เป็นเกานอก 6,500 ชั่วโมง นะครับนี่ ใครหาอยู่ก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทร 062 338 8688 นะครับ นี่ครับ ถือว่าระบบ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้อีกทีนะครับ กว่าลูกค้ากว่าคลิปนี้จะลงก็ เก็บระบบเสร็จพอดีลูกค้าก็มาดูได้พอดีนะครับเนี่ย ใครหาไว้ใช้งานก็เนี่ยครับ โทรสอบถามได้เลยนะครับ เนื้อตัวก็เก็บงานให้นะครับ เราออกจากบ้านเรามีเก็บงานให้นะครับนี่ โคเปโก้นะครับอารยะ นะ สภาพ สวยๆเนื้อตัวเนี่ย เดี๋ยวเก็บไอ ตัวนี้ที่หลวมนะครับ เดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวเปลี่ยนน็อตออกให้หมดนะครับ จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับก็โอเค ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เสี่ยนายแมคโคซิ่งนะครับ ฝากกดติดตามเพจด้วยครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปในเพจนะครับ ฝากไปกดติดตามในเพจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ